นี่นะคะมาถึงแหล่งแล้วนะคะนี่ ตลาดปากน้ำกระแดะโอ้โหอันนี้ทองม้วน อืม ร้านขายหอยเรามากินหอยกันวันนี้
โอ้โห เบอร์ใหญ่เลยอ่ะ
ป้าป้าป้าเคาะให้ด้วยใช่ไหมคะ อ๋อเคาะให้ด้วย
อันนี้อันนี้พร้อมกินเลยไหมครับ
พร้อมนี่น้ำจิ้มป้าก็มีขายเนาะ
อ๋อ
อ้าว
เดี๋ยวเรามาลองกันตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ อยู่ที่ตลาดกระแดะนะฮะจำไว้เลยนะครับ ชื่อว่าตลาดกระแดะนะครับผมอยู่ในสุราษฎร์ธานี เรามาลองกันเราถึงแล้วนะฮะสุราษฎร์ต้องมากินหอย วันนี้ลองกันตัวนี้ตัวละห้าสิบบาทนะครับอ่ะ อ๋อเขาตัดเอ็นให้แล้วอ่ะ
ลองเลย
อ่าโอเคน้ำจิ้มก็มีให้นะ นี่น้ำจิ้มก็มีให้อ่ะเดี๋ยวเราลองก่อนนะครับขอลองก่อนเลยคนแรกนะฮะ เนี่ย ไป ตัวใหญ่เลยห้าสิบบาท อือ
เป็นไงบอกหน่อย
นี่ตรงนี้นะครับเป็นเส้นทางขับออกจากอำเภอหัวหินนะครับผมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปที่เขากะโหลกนะครับผมที่เขากะโหลก ไปเที่ยวกันดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถนนที่เป็นหมายเลขสี่เนี่ยจะเป็นถนนสี่เลนเลยนะครับสวยขับสบายไม่มีหลุมนะครับ ถ้าเดินทางวันธรรมดาเนี่ยส่วนมากรถจะไม่ติดนะครับผม อากาศดีครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับแล้วก็ยังไม่มีว่าทีท่าว่าจะตกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามื้อเช้าสำหรับการเดินทางวันที่สองนะครับ จะมีอะไรให้กินกันนะครับผมมากับช่อง Tourthaibaan นะครับได้เห็นวิถีบ้านๆกับอะไรที่เป็นบ้านๆนะครับผม สวัสดีครับ Good morning นะครับผมสบายดีเมงกะราบา เมียงกะระดองไม่ใช่นะครับผม
อันนั้นพม่าไป
ก็ตอนนี้วันที่สองนะครับ day two นะครับผมเราอยู่กันที่ เขากะโหลกนะครับผมอยู่ในตำบลปากน้ำปานอำเภอปานบุรีนะครับผมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม ที่นี่ตอนเช้านะครับเวลาประมาณแปดโมงนะครับ ตัวเขากะโหลกเนี่ยจะอยู่ในเขตวนอุทยานแห่งชาติวนอุทยาน ท้าวโกษานะครับผมก็จะมีสถานที่แบบนี้นะฮะนี่นี่นี่ มีที่ติดต่อสอบถาม information นะฮะอยู่ตรงนี้เลย ก็มาถึงเราก็ไหว้นะครับศาลที่อยู่ตรงเขากะโหลกก่อนนะครับ
นี่มีชายหาดให้ลงไปเล่นเนาะ
บรรยากาศยามเช้าเนี่ยที่หาดเขากะโหลกเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบลมไม่เยอะนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับตรงนี้ลมเบามากเลยลมน้อยมาก แล้วก็หาดทรายยาวอยู่ หาดทรายยาวเลย เต็มรองเท้าแน่เลย อือหือ
เดี๋ยวต้องไปทอดเขา
อือหือ เต็มแน่ๆ
ก็เป็นหาดเหมือนเดิมเนาะ
เออ
อืม
เนี่ยฮะเขากะโหลกข้างหน้าเราได้มาแล้วนี่ มากับช่อง Tourthaibaan ก็จะมาเที่ยวแบบนี้แหละ สถานที่ท่องเที่ยวเราก็จอดแวะเที่ยวแวะกินนะฮะ เช้าเช้านู่นนู่นนู่นเห็นไหมหาดยาวเลย มาเล่นน้ำได้เลยนะครับที่นี่เป็นหาดทรายที่ slope ไม่น่ากลัว
อืม
มาเล่นทรายทรายก็นุ่มๆเลย
นุ่มมาก
สบายๆ
ใช่นุ่ม
บรรยากาศยามเช้าสดชื่นครับผม สดชื่นมากที่เขากะโหลกวันที่สองนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินมื้อเที่ยงหรือมื้อบ่ายกันเนี่ยที่ สุราษฎร์ธานีนะครับไปกินหอยนางรมขึ้นชื่อของสุราษฎร์ธานีเดี๋ยวจะจัดกันตัวใหญ่ๆเลยกับช่อง Tourthaibaan นะครับ สวัสดี เอสังเกตนะครับตรงเขากะโหลกเนี่ยจะมีต้นกระบองเพชรด้วยเห็นป่ะ ขึ้นเต็มเลย
เออขึ้นเต็มเลยเหมือนทะเลทรายเลย
หาดทราย สวย แต่ไม่ขาวเนาะ ไม่ขาวไม่ขาว
ไม่เหมือนภูเก็ตเนาะ
จะเป็นหาดทรายโทนสีน้ำตาลนะ
ใช่แต่ว่าทรายก็นุ่มดีนะละเอียด
อ่าแต่ทรายนุ่มเท้าดีนะครับ
ทะเลสวยมากเลยตอนเช้า
เงียบสงบดีอ่ะทะเลสวยสดชื่นนะฮะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะครับผมเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพมุมสูงให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับของช่อง Tourthaibaan ให้ดูได้ดูกันนะครับว่าบรรยากาศมุมสูงที่เขากะโหลกนะครับผมเป็นยังไงกันบ้าง จากที่ผมสังเกตดูเนาะ
มีมีทางให้เดินด้วยนะมีทางให้เดินขึ้นด้วยนะ
อ่า เหมือนมีทางเดิน
แต่เราเราคงจะไม่เดินหรอกเนาะ
ใช่
อืมอืม ไปเดินไปดูกัน
ทะเลเงียบสงบดี
ไหน อืม มีทางให้เดินขึ้นไปแบบข้างบนเขาเนาะ
อืม โอ้โหเฮ้ยหมวกใครเนี่ย เขาลืมไปแน่เลยหรือ เขาอาจจะตกน้ำตายแล้วก็มีแต่หมวกลอยมา เอาไว้ที่เดิมนะครับ ป่ะ เดินเที่ยวดูกัน อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไม หาดทรายมันยาวๆสบายๆดีเนาะ น้ำทะเลใส มีสปอตไลท์ด้วยเห็นไหม
ส่องตอนกลางคืนนะ
เออ นี่ไงมีทางเดินขึ้นไปเห็นไหม
ใช่ มีทางเดินขึ้นไป สำรวจธรรมชาติบนเขาเหรอมั้ง
ใช่ครับผม
อืม
ของแท้ครับเขากะโหลก
อืม
เขากะโหลกเขากะโหลก
อืม นี่ไงที่เรามีกระบองเพชรเนาะ
นี่อ่ะ
อ่าเต็มไปหมดเลย นี่ทางขึ้น
อ๋อ ก็พยายามอย่าไปยืนใกล้มากเดี๋ยวกระบองเพชรหล่นใส่หัว
ทางขึ้นเหมือน สำรวจธรรมชาตินะคะ นี่
ยูฮู
แต่เราคงไม่ได้ขึ้นหรอกเรามาแค่นี้แหละเนาะ
เฮ้เป็นจุดชมวิวครับ ทะเลนี่มันสวยจริงๆทะเลเมืองไทยสวยมาก ชวนเลย เอฟ ซี ท่านใดมีโอกาสขับรถเที่ยวใต้นะครับถนนดี ราคาน้ำมันก็ไม่แพงมากแก๊สก็ถูก สบาย เที่ยวไปเรื่อยๆ
นี่นะ เรามากินข้าวแกงใต้นะ
ร้านอะไรครับ
ร้านข้าวแดงแกงใต้
ย้ำอีกทีร้านข้าว
แดงแกงใต้อยู่ที่ชุมพรมั้งใช่ไหม
โอเค ใช่ครับผม
จังหวัดชุมพร
คนเสิร์ฟต้องใส่เสื้อสี
แดง
นี่เลย คนเสิร์ฟต้องใส่เสื้อสีแดงนะ ที่นี่ธรรมเนียมจะเป็นยังไงไปสั่ง
สั่งแล้วก็มานั่งกินที่โต๊ะได้เลย
มานั่งกินที่โต๊ะได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจ่ายความรับตังค์เขามีน้ำพริกกะปิเสิร์ฟให้ฟรีมั้ง
ฟรี
ให้ฟรี
นี่แบบนี้เลยนะครับ
สั่งปลาดุกมาวันนี้ปลาดุก แกงคั่วปลาดุก
มาชิมสิ วิต้าชาแนลเป็นยังไงเพิ่งตื่นแล้วลูกโอเค
อืม
โอ้โห
เครื่องถึง อร่อย อร่อย อร่อย
เด็ดเลยอ่ะ อืม เป็นไงบ้างนี้
อร่อยนี่
อร่อยนี่ <laughs> ลอยต้องบอกว่าลอยจังอะไร
อร่อยจังงู
ลอยจังหู้หรืออะไรอร่อยแบบโชเล่ อร่
อร่อย
อย
โอเคขอตัวกินก่อนนะ
<laughs> มาที่นี่ผลไม้ต้องซื้ออะไรกลับบ้าน
สลัดสุมาลี
หัวใหญ่มาก
โลละร้อย
หวานไหม
หวานอร่อย
มันมีให้เลือกเนาะสองเกรด
โลละห้าสิบก็มีแปดสิบก็มีแล้วก็ร้อยหนึ่งก็มี ร้อยหนึ่งจะเป็นแบบว่าคัดพิเศษ
คัดพิเศษโอ้โห
แต่ว่าแปดสิบบาทก็โอเคอยู่นะห้าสิบบาทก็ไม่ขี้เหร่นะดีอยู่
ครับผม ที่นี่ของฝากมีเยอะเนาะนี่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 มีสละร้อยแก้วนะฮะตรงชื่อเลยแล้วก็มีของฝากเยอะแยะเลยนะครับ
โอ้โหเครื่องถึงมากเลย
คนมากินกันเพียบเลยนี่นะฮะ มากับช่อง Tourthaibaan นะครับผมที่ชุมพรนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยว ที่ไหนเอ่ย เกาะ
เกาะสมุย
สมุย
อืม
จังหวัดอะไรครับสุ
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีนะครับอ่ะไปขอตัวเพื่อนๆกินข้าวกันก่อนนะครับ นี่นะครับเรามาถึงที่กันแล้วนะครับผม หอย หอยสุราษฎร์ธานีนะครับแท้ๆเลยมีแมงดาเป็นๆด้วยนะครับผม
สามสิบบาทเนาะ
มาถึงที่แน่นอนเพียงสิบห้าบาทเท่านั้นต่อหนึ่งตัวนะครับผมพร้อมน้ำจิ้มและเครื่องเคียงสามารถสั่งเพิ่มได้นะครับผมจะยืนกินจะนั่งกินที่ร้านก็ได้นะครับที่นี่อยู่ตรงตรงไหนครับ เขาเรียกถนนอะไรครับ
อ่าสุราษฎร์นครศรีค่ะ
เป็นถนนสุราษฎร์นครศรีนะครับทางที่จะไปเกาะสมุยกันนี่แหละวันนี้มากับช่อง
นครศรี
Tourthaibaan ขอโทษนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ลองหอยนางรมแท้ๆจากสุราษฎร์ธานีนะครับแต่ว่าตอนนี้ขำๆนิดนึง
สุราษฎร์เนาะ
หอยเนี่ยผมขับมาพักหนึ่งเนี่ยผมเห็นแต่ขายน้ำท่อมเต็มเลยอ่ะ
เพิ่งเจอร้านแรก
โอเค เดี๋ยวลองให้ดูและจะบอกว่ามันเป็นยังไงนะครับผมไปลองหอยกับช่อง Tourthaibaan นะครับ
มีบริการแกะให้ด้วยเนาะ
ครับ นี่
บริการแกะให้ด้วย
นี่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 ดู อ่าอ่าครับ
อันนี้ตัวละสามสิบบาทนะ ต้มยำ ถามอยากกินไหม
โอ้โหเอาเส้นออกยังไงเนี่ยคือประเด็น
สามสิบบาท ไม่รู้หรอกเขายำต้มยำอะไรเงี้ย
ส่วนมากเขาจะจิกตรงนี้ออก
อุ้ยมันยังดิ้นอยู่เลยหมอน
เออรู้มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันคือมันจะช้าอย่างนี้แหละมันไม่สามารถแบบเร็วๆตอนที่เราไปจับแบบมันก็อย่างนี้แหละ
รอ รอ
เออไอ้ตรงเนี้ยมีหนามเนี่ยจับดูดิ เออ นี่เด้งๆเลยโอ้โห ยอดสุดยอด
มาแล้ว
มาแล้วกับหอยนะฮะหอยสุราษฎร์แท้ๆไป
นี่ ลองเลยลองเลยอย่าช้า
ไปลองกันเลยดีกว่านะครับวันนี้จะได้ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าไซส์ใหญ่เนี่ยโดนไปหมดแล้วนะครับเนื่องจากร้านนี้ขายดีมาก
มีน้ำจิ้มให้ด้วย
เป็นร้านทางเข้าร้านแรกเลยนะครับที่จะเลี้ยวไปทางเกาะสมุยนะฮะร้านแรกเลย ร้านแรกเลยร้านแรกเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองโดนก่อน ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด สวยๆกันเลยนี่เสียไข่ปากเลย อืม อร่อย
ไอ้พิซซ่านี้พิซซ่านี้พิซซ่านี้
อือหืออ่ะ
พิซซ่านี้พิซซ่านี้
พี่ต้อย Channel บ้าง เนี่ย
อ๋อเขาตัดเอ็นมาให้แล้ว
นี่ตากล้องมั่งนะตากล้องมั่ง โอ้โห
อืม
มันกรุบดีอ่ะ
สดดีเนาะ
มันกรุบมันสดนะอ่า
อร่อย อร่อยขอดูกินก่อน
ใช้ได้เลยนะครับ ตัวละสิบห้าบาทนะ
มันจะไม่เปื่อยนะมันจะ
ตัวละสิบห้าบาทมันจะไม่เปื่อยมันจะสดสดหนุบหนุบเนาะ
กรุบเหนียวเหนียวอ่ะ เหนียวเหนียวอ่ะ
เนี่ยครับเป็นทางวิ่งสายหลักเลยนะครับ ยาวไปเกาะสมุยนะฮะ เป็นทางทางขึ้นเรือเฟอร์รารี่นะครับจะอยู่ร้านแรกเลยร้านนี้จะเป็นบ้านนะครับแล้วก็จะมีเพิงออกมาตรงนี้ขายหอยตรงนี้เลย เราสั่งปุ๊บมานั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ มากับช่อง Tourthaibaan ได้กินอะไรที่มันบ้านๆแบบนี้แหละไม่ต้องไปกินร้านอาหารให้มันแพงหรือใครจะสั่งให้แกะ ไปกินที่บ้านก็ได้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันที่ท่าเรือเฟอร์รารี่ข้ามไปอำเภอเกาะสมุยนะครับผม
นี่นะคะมาถึงแหล่งแล้วนะคะนี่ ตลาดปากน้ำกระแดะโอ้โหอันนี้ทองม้วน อืม ร้านขายหอยเรามากินหอยกันวันนี้ อืม
นี่นะครับผมเราอยู่กันที่ตลาดกระแดะนะครับถูกไหมครับนี่กับร้าน
โอ้
แมงดา ยำไข่แมงดาแท้ๆเอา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 เผ็ดไปเลยดีกว่าเผ็ดเผ็ดที่หนึ่งแล้วก็ไม่เผ็ดไปเลยที่หนึ่งเท่ากับเป็นสองถ้วยแยกไปเลยจบนี่เดี๋ยวเราสั่งกันสองตัวนะฮะตัวละร้อยนี่
อืมเยอะมากเลย
เป็นอย่าลืมนะครับที่นี่คือแหล่ง ชุมชนที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าที่เป็นชาวบ้านเลยนะครับถ้าได้มามาอุดหนุนกันเลยนะครับผม ให้ธุรกิจที่นี่เฟื่องฟูและก็มีเงินทองใช้กันทุกคนนะครับ
ค่ะ
แมงดาสดสดหอมหอมกันเลยนะฮะหอมหอมนี่นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจ่ายตังก่อนนะครับผมนี
จ้าเดี๋ยวของให้ก่อนนะคะทางนู้น
่ จ่ายตังก่อนเลยเดี๋ยวเราตรงแมงดาเนี้ยสองตัวเผ็ด
จากนี้ทอนสามร้อยนะคะ
เผ็ดเผ็ด เผ็ดเนี่ยคือของพ่อแม่ แต่ไม่เผ็ดเนี่ยคือของลูกนะฮะของวิต้าชาแนลนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูหอยกันต่อนะครับ ไปดูหอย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 กันต่อ หอยหอยหอยนี่มีทองม้วนก็มีเห็นไหมโอ้โห นี่นี่ตัวใหญ่เลยเห็นไหมโอ้โห เบอร์ใหญ่เลยอ่ะ
ป้าป้าป้าเคาะให้ด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
อืมเคาะให้ด้วย
อันนี้อันนี้พร้อมกินเลยไหมครับ
พร้อมนี่น้ำจิ้มป้าก็มีขายเนาะ
อ๋อ
จ้า ราดเครื่องได้เลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เอาแบบราดหรือว่า
อืมที่นี่ที่นี่เขาจะทำให้ด้วยนะคะ
อ่า
ขอให้ด้วยเอาเราจะเอากี่ตัว
ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็กอืมตัว
อืม อืม
บางทีก็
รอง
อืม
มีใหญ่กว่านี้ก็มีแต่ช่วงนี้มันน้ำมันไม่
ใหญ่กว่านี้ก็มีอีก
น้ำมันไม่ลด
โอ้ โอ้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  ลองสามร้อย หมดพอดีป่ะสามร้อย ครับ
พร้อมเครื่องนะ
ครับ
ราดเครื่องหรือว่าเอาแยก
แยกก็ได้ค่ะ
นี่นะฮะเลือกตัวใหญ่ให้หน่อยนะครับนะนี่
อ่าได้
นี่นี่กับหอย
มาบ่อย
หอยนะฮะ
เพิ่งมาเพิ่งมาครั้งแรกนะคะเนี่ย
เจอพริกไปเลยนะ
อืม นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นร้านเหมือนร้านขายนะคะ ร้านขาย เต็มไปหมดเลย ข้างในจะเป็นร้านอาหารเคียงเลซีฟู้ดนะคะ ขายหอยขายแมงดากันเต็มเลย
ทุกคนเคยกินทองม้วนไหมทองม้วนเนี่ยมันจะมีทองม้วนสดสดคือนิ่มเลยกับทองม้วนกรอบแต่อันนี้คือ texture ใหม่ที่เราเพิ่งเคยกินในครั้งแรกในชีวิตนะฮะข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
เรียกว่าสองกระดองนะ
ที่นี่เขาเรียกว่าสองกระดองนะครับผมมากับช่อง Tourthaibaan นะฮะนี่นะครับนี่ ร้านนี้เลยมาที่สุดเลยนะฮะที่ตลาดกลางเรนะฮะ มาได้เลย อือหืออ่ะ ตากล้องมั่งตากล้องลองชิมหน่อย
ชื่อด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพาชื่อป้าไปด้วยสิ
อือหือ
อืม
นี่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 ถ้ามานะฮะเดินเข้ามาสุดเลยตลาดกลางเล
อร่อย
นี่นี่
นี่ร้านร้านป้า
ป้าชื่ออะไรครับ
ป้าตาลนั่นไงป้าย
นี่ป้าร้านนี้เลยนะจำไว้ให้แม่น
ตลาดอะไรให้ป้าบอกไหม
ป้าครับตลาดอะไรครับแม่
ปากน้ำกระแดะ
ปากน้ำกระแดะนะครับ บางคนก็เรียกกลางเลเนาะ หรือเปล่า
ปากน้ำกระแดะแล้วร้านอาหารเชียงเล
อ๋อเคียงเลอ๋ออ๋ออ๋อ
อาบน้ำก็ได้
อ่าปากน้ำกระแดะนะครับ
อร่อยดี
นี่ เดี๋ยวเราจะมากินทองม้วนต่อนะฮะ เป็นทองม้วนสองกระดอง อืม เห็นไหมบอกแล้วไม่พอ
เป็นไง
โอ้โห ซื้อไปกินที่เกาะสมุยไหม อันหนึ่งน่าจะมามาเอากัดลิ้นตัวเอง
<laughs> อร่อยจัด
เลือดออกแงว่าอร่อยจัดอื
พอกินแล้วติดใจ
อร่อยจัด เลือดออก
มิตรจะน้ำกัดลิ้นด้วย
<laughs> อร่อยจัด
อร่อยจัดโอเคครับเดี๋ยวไปเจอที่ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับเราจะไปเที่ยวเกาะสมุยกัน ไป ไปเลย
แก้ว
เดี๋ยวเรามาลองกันตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ อยู่ที่ตลาด กระแดะนะฮะจำไว้เลยนะครับ ชื่อว่าตลาดกระแดะนะครับผมอยู่ในสุราษฎร์ธานีเรามาลองกันเราถึงแล้วนะฮะสุราษฎร์ต้องมากินหอย วันนี้ลองกันตัวนี้ตัวละห้าสิบบาทนะครับอ่ะ อ๋อเขาตัดเอ็นให้แล้วอ่ะ
ลองเลย
อ่าโอเคน้ำจิ้มก็มีให้นะ นี่น้ำจิ้มก็มีให้อ่ะเดี๋ยวเราลองก่อนนะครับขอลองก่อนเลยคนแรกนะฮะ เนี่ย ปะ ตัวใหญ่เลยห้าสิบบาท อือ
นี่ลองเลย นี่ตาลองมั้ง
อือหือ เดี๋ยวให้ตากล้องลองมั่งอืม
เอาไอ้ตาลองก่อนไอ้ตาลองก่อนเลย
อืม
ได้ไอ้นี่มา
อืม
จริงๆแล้วข้างในมันเล็กนะเนาะ ก็เหมือนเมื่อเมื่อกี้ยังเหมือนตัวใหญ่
อืม
ข้างในมันเหมือนน้อย
อือหือเป็นไงบ้าง กรอบไหม อืม
ๆอร่อยไหม
ลองดู
อืม เออเหนียวหนุบหนับดิ
อืมคือคือมันได้สดอ่ะ
มันคือของสด
เนื้อไม่เปื่อย
ค่ะ
กระเทียมแกะหน่อยลูกเปิดหมดแล้วลูกทำดีๆ เอา
อ่ะ กินไปก่อน
มา ต่อต่อ
อืม
คนละสองตัวกินได้เลย สองตัวนี่ไง
อืม
ของพ่อตัวนึงแล้วเดี๋ยวตอนนี้ตัวที่สอง
อืม
อืมแป๊บนึงพ่อขอก่อนหน่อย ไป อือหือ
มันก็ได้อารมณ์เนื้อเหนียวเนาะ
อืม
อืม
ได้อารมณ์แบบเนื้อเหนียวกรุบกรอบนะฮะ
อืม อ่ะไม่ได้ลองไหม
อืม
ตื่นมาตอนเช้าเขาต้องกินแบบนี้
อืม
เน้น
เป็นไงครับบอกหน่อย
ๆอ่ะ
อร่อยสุดยอด
ต่อไป ตากล้องซ้ำอีกทวง
อืมพอแล้วล่ะ
ไป ตากล้องซ้ำอีกตัวอีกตัวนี้อ่า หืม
โอ้
โอ้โหครับนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อือ เป็นไง
อืมอืม
เด็ดมากเลยไปเลยวิต้าชาแนล
อืม
คือมันได้อารมณ์แบบเนื้อเนื้อเนื้อสดเนาะ
อืม
นั่นนั่นจิ้มจิ้มนิดนึงสิ
เหนียวอร่อยอยู่แล้ว
อ่ะเก็บขยะทิ้งให้หมดนะครับรักษาความสะอาดด้วยอ่ะไปเดี๋ยวไปเจอกันต่อ
นี่นะคะเราเราซื้อตั๋วแล้วนะคะ ผู้โดยสารเนี่ยเขาเขาจะเก็บ คนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะถ้าเราข้ามเรือไปที่เกาะสมุยอะค่ะ ค่ะนี่ก็จะมีป้ายบอกอยู่ถ้าใครที่จอดฝั่งขวามือเนี่ย เนี่ยฝั่งขวามือก็จะเขียนว่าไปเกาะพะงันนะ ค่ารถเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยบาท แล้วก็แถมคนขับให้หนึ่งคนฟรีถ้าถ้าผู้โดยสารที่นั่งด้วยก็คือคนละร้อยแปดสิบบาทนี่ ฝั่งฝั่งซ้ายนี่จะไปเกาะสมุยนะคะที่จอดรอกันอยู่ในรอบประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ห้าโมงเย็น จอดรอกันหมดเลยวิต้าชาแนลบอกหน่อย นี่ นี่ จอดรอเพื่อที่จะขึ้นเรือเฟอร์รารี่นะคะแล้วก็ ไปที่เกาะสมุยกันนะคะคือตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะรอประมาณห้าโมงเย็นเราจะได้ขึ้นเรือนะคะ ห้าโมงเย็น
วันนี้เราขึ้นเรือนะครับ เป็นเรือเฟอร์รารี่นะฮะ ที่ท่าเรือราชา
นี่
เป็นเรือลำที่หนึ่งนะครับ เพื่อจะไปเกาะสมุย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  มากันสามคน พ่อแม่ลูกเหมือนเดิม
หอแต๋วแตก โอ้โหมันสวยด้วยครับ โอ้โหโคตรเท่อะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่เรือเรือเฟอร์นะเฟอร์รารี่นะเป็นเอ่อเรือขนรถนะแบบเอาไว้ข้ามไป จากเกาะหนึ่งไปยังอีกเกาะหนึ่งเกาะหนึ่งนะก็ ประมาณเนี้ย เหมือนกัน จำได้อยู่
ไม่จริงหรอก
เจ๊งอ่ะ มาดูแล้ว เนี่ยเรากด